ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมวยจะมารีวิวนะคะ เครื่องมือการเกษตรนะคะ แล้วก็เครื่องมือช่างปนนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มด้วยจอบถากนะคะ จอบถากสีส้มค่ะ ฟันจะตรงนะคะ ส่วนอันนี้จอบขุดนะคะ จอบขุดนะคะ ฟันจะโค้งจะมีรอยช่องโหว่เห็นไหมคะ จะแตกต่างกันนะคะ ขุดกับถากนะคะ ส่วนอันนี้เป็นคาดหกฟันนะคะ คาดหกฟัน ด้ามไม้ยาวพิเศษนะคะ อันนี้คือพลั่วนะคะพลั่วโกยนะคะ หรือพลั่วจินดา อันนี้เสียมใหญ่นะคะ เสียมใหญ่อ่าหน้าคมยาวกว้างอยู่ที่สี่นิ้วนะคะนะคะ ส่วนอันนี้เสียมกลางนะคะ หน้าคมกว้างอยู่ที่สามนิ้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เสียมคุณนายหรือเสียมจิ๋วนะคะ หน้าคมกว้างอยู่อ่า สองจุดสอง นิ้วนะคะอ่าแล้วก็อันนี้อ่ามีดหวดนะคะ บ้องทองค่ะ บ้องทองค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ค้อนตอกตะปูนะคะ ค้อนหงอนตอกตะปูนะคะ นี่ค่ะแน่นหนาค่ะ แพ้เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าเข้าหัวให้แน่นแน่นหนานะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อหมวยสั่งผลิตลงร้านค้าแล้วนะคะ เบอร์โทรหมวยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง ห้า นะคะ หรือ add ไอ ดี ไลน์หมวยก็ได้นะคะ ไอ ดี A N N Y H A N A F E E หรือโทรมาหาหมวยเดี๋ยวหมวย add ให้ก็ได้นะคะ โรงงานหมวยอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะอ่าเป็นงานโรงงานผลิตนะคะ ผลิตส่งทั่วไทยค่ะ งานสวยค่ะ ดูค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ